สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางอะโวคาโดนะครับ วันนี้ดินที่ซื้อไว้ใช้หมดแล้วนะครับ ก็เลยจะใช้หน้าดินในสวนนะครับมาผสมเลยนะครับ ก็ใช้หน้าดินหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะครับเพื่อนๆเนื่องจากนะครับอะโวคาโดที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ โตเริ่มโตแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีเวลาเอาไปปลูก แล้วก็ไม่มีสถานที่หรือว่าฤดูกาลยังไม่เหมาะสมในการปลูก เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ เนื่องจากกระถางเดิมเล็กเกินไปแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ยอดเดินดีแล้วนะครับ แสดงว่ารากอะโวคาโดที่อยู่ในกระถางนี้เดินเต็มไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนให้เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น เพื่อที่ มีเวลาเหมาะสมเราก็จะย้ายไปปลูกในที่ใหม่นะครับ เตรียมกระถางใบใหญ่นะครับ แล้วก็รองก้นกระถางด้วยเปลือกมะพร้าวสับนะครับ เสร็จแล้วก็เติมดินลงไปประมาณหนึ่งในสามส่วนนะครับ แล้วก็นำต้นอะโวคาโดของเรานะครับ มาวัดระดับนะครับ วัดขนาดความสูงความลึกให้เหมาะสมนะครับ ให้พอดีกับกระถางเล็กกระถางเดิมนะครับ ให้ดินอยู่ระดับเดิมนะครับ เวลาเติมดินนี่ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะนำต้นอะโวคาโดออกจากกระถางใบเล็กนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ โดยวิธีการนะครับ ใช้นิ้วมือกดไว้ตรงโคนโคนอะโวคาโดนะครับ เสร็จแล้วก็คว่ำกระถางลงนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้มืออีกข้างกระแทกกระถางให้หลุดออกมานะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตรากอะโวคาโดนะครับ รากเดินเต็มกระถางแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถางตอนนี้นะครับ รากอะโวคาโดก็จะม้วนอยู่ในกระถางใบเล็กนะครับ พอเวลาเรานำไปปลูกก็เจริญเติบโตช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนกระถางไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสเหมาะสมหรือฤดูกาลที่เหมาะสมแล้วก็มีพื้นที่ที่ เหมาะสมแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยนำไปปลูกนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็เติมดินลงไปนะครับ เติมดินให้เท่ากับกระถางเดิมนะครับ กระถางใบเล็กดินเท่าไหร่เราก็เติมเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเติมมากนะครับ เพราะว่าเผื่อให้รากอะโวคาโดได้ไว้หายใจด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปตั้งไว้กลางแดดเลยนะครับ วันนี้จะเลี้ยงอะโวคาโดไว้ตากแดดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก่อนตอนที่เรานำไปปลูกอะโวคาโดจะได้สู้แดดนะได้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เลี้ยงไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มีเวลาว่างก็นำไปปลูกเลยได้ได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ